ซี แล้วน้ำเปล่าอ่ะ น้ำเปล่าอยู่ไหนอ่ะ จะปล่อยให้กินกันจนติดคอเลยหรือไง ไปเอาน้ำเปล่ามาสิ
ค่ะ
เออ นี่ กินกันก่อนได้เลยนะไม่ต้องรอ
เออ ฉันว่าเรารอซีกันก่อนดีกว่านะ เนอะ
อืม จะรอเหรอ
อืม
ซี เร็วๆหน่อยสิคนอื่นเขารอคุณ
ค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ
ชักช้ามัวทำอะไรอยู่อะ รู้หรือเปล่าว่าคนอื่นเขารอกันน่ะ เออนี่ กินกันได้เลยนะไปกินข้าวกัน สิ ผมขอคอมเมนต์หน่อยนะ ว่าอาหารที่คุณทำให้ผมกินแต่ละวันเนี่ย ผมถามจริงๆเหอะ คุณทำเป็นอยู่รสชาติเดียวเหรอ มันเค็มอะ เออ ช่วงนี้งานเป็นไงบ้างวะ
ดีนะเว้ย เมื่อวานกูเพิ่งเปลี่ยนลูกค้าคนจีนได้คนหนึ่ง
อืมจริงเหรอ ทำงานเก่งว่ะช่วงนี้แย่ๆอ่ะ เขียนแบบก็ไม่มีใครซื้อ
เอานะ
อืมซี จริงๆแล้วเนี่ยฉันว่าอาหารที่แกทำเนี่ยอร่อยมากเลยนะเว้ย ใช่ไหมคะที่รัก
ใช่ครับ ซีรสชาติดีมากเลยนะ
จริงเหรอ ฉันดีใจที่ทุกคนชอบนะ
แปลกๆแล้วไม่ว่า เออ ทุกคนกินกันเสร็จแล้วอ่ะ คุณก็เก็บจานแล้วก็เอาจานไปล้าง แล้วก็เอาไวน์มาเสิร์ฟให้ผมด้วยนะ
คุณคะ ฉันยังกินไม่เสร็จเลยค่ะ
แต่ว่าทุกคนเขากินกันเสร็จแล้วครับ
ก็ได้
ซีเดี๋ยวยังไงฉันช่วยเก็บนะ
เป็นไง
อะไรวะ
เอ้า ก็เมียเชื่อฟังไง
ไอเจ กูว่ามึงก็รุนแรงไปหน่อยเปล่าวะ เมียมึงยังทานข้าวไม่เสร็จเลยนะเว้ย
มันจะรุนแรงยังไงวะไอ้อาจ นี่ กูจะบอกอะไรให้นะเว้ย ถ้ามึงจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับเมียเนี่ย มึงต้องทำให้มันเชื่อฟังมึงให้ได้เว้ย ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย มึงทำตัวด้อยกว่ามัน ถ้าสมมุติว่ามึงใช้ชีวิตกับมันไปเรื่อยๆ มึงก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจเมียอย่างนี้ไปตลอดเหรอวะ มึงยอมได้เหรอวะ ถามจริงเหอะ
เฮ้ยเจกูว่ามันไม่เกี่ยวเว้ย มันไม่เกี่ยวว่าใครจะอยู่ใต้อำนาจใครนะเว้ย กูว่าเราควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันต่างหาก
ให้เกียรติยังไงวะ เมียสิต้องฟังเรา ผู้หญิงอ่ะต้องอยู่ใต้ผู้ชายอยู่แล้วเว้ย มันคือธรรมชาติ มันคือสัจธรรม นี่ กูมีอะไรให้ดู
ใครวะ
พนักงานใหม่ที่ออฟฟิศ อายุแค่ ยี่สิบสาม ปี กูว่าจะไปทำความรู้จักกับน้องเขาสักหน่อยวะ น่ารักใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยแกล้างนะ
ไม่เป็นไรหรอกแก ไม่ต้องช่วยหรอก ฉันเกรงใจ
<laughs> ไม่เป็นไรเลย ก็เราก็เพื่อนกันนะเว้ย
ซี แล้วไวน์ผมอยู่ไหนอะซี ซี
ค่ะ ไวน์ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวฉันมานะ
ซี
ค่ะ ไวน์มาแล้วค่ะ
ไวน์อิตาลี
มาแล้วแก
เออ ฉันถามอะไรแกหน่อยได้ปะ ทุกวันนี้เนี่ยที่แกอยู่กับเจอะแกมีความสุขจริงๆเหรอวะ
ทำไมแกถามแบบนั้นล่ะ
ฉันดูจากการกระทำของมันอะ มันไม่ได้ดูเหมือนว่าแกเป็นคนรักของมันเลยนะเว้ย ทุกวันนี้มันดูเหมือนแกเป็นทาสรับใช้มันเลยอะ
ไม่หรอกมั้ง เจเขาเป็นคนนิสัยแบบนั้นอยู่แล้วแหละ ฉันชินแล้ว
และไอ้เรื่องงานบ้านเนี่ย มัน ไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวเลยนะเว้ย มันควรที่จะต้องแบ่งกันทำอะ
มันแบ่งได้ด้วยเหรอ แต่ไม่เป็นไร ฉันทำเองได้ สบายมาก
เชื่อฉันนะสิ สักวันหนึ่งเนี่ย แกก็จะต้องทนไม่ไหว แกก็ต้องเดินออกมาจากชีวิตมันอะ ฉันว่าถ้าแกเดินออกมาตอนเนี้ย มันก็ยังไม่สายไปหรอกนะ
ไม่หรอกแก แล้วคู่แกแบ่งยังไงเหรอ
คู่ฉันน่ะเหรอ ก็แบ่งคนละครึ่งเลยนะ แบบถ้าฉันทำกับข้าวเนี่ย อัดเขาก็จะเป็นคนล้างจาน ถ้าฉันเป็นคนกวาดบ้าน อัดก็จะเป็นคนถูบ้าน คือมันก็ต้องแบ่งให้ชัดเจนเลยอะ
ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ ตั้งแต่ฉันย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ เจเขาไม่เคยช่วยอะไรเลยอะ ฉันทำคนเดียวหมดเลย
ฟังนะซี แกอย่าคิดว่าไองานพวกเนี้ยมันเป็นงานของผู้หญิงฝ่ายเดียวดิ จริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะต้องช่วยกัน เพราะว่าตราบใดที่แกยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วเนี่ย เจมันจะไปเห็นคุณค่าในตัวแกได้ยังไง แกเนี่ยต้องรักตัวเองให้มากๆนะเว้ย เราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน อะไรที่ฉันเตือนแกได้อะฉันก็เตือน
แล้วแกมีวิธีไหมอะ เจเขานิสัยแบบเนี้ยถ้าให้พูดตรงๆคงไม่ได้หรอก
มีสิ แกก็ต้องรู้จักให้มันทำความสะอาด บ้านรก รถรก ห้องน้ำสกปรกเนี่ย แกไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวเลยนะ แกก็ปล่อยให้มันรกอยู่แบบนั้นแหละ ถ้าเจมันยังไม่ยอมช่วยแกเนี่ย ก็ปล่อยมันเลย คือผู้ชายนิสัยแบบเนี้ย มันจะต้องดัดแบบนี้แหละ และแกเนี่ยอย่าใจอ่อนเชียวนะ แกต้องรักตัวเองให้มากๆ เข้าใจไหมซี
ซีผมกลับมาแล้ว ผมขอน้ำเย็นๆหน่อยสักแก้วดิ
ฉันทำงานอยู่ น้ำอยู่ในตู้เย็น
นี่คุณว่าไงนะ เดี๋ยวนี้คุณกล้าพูดกับผมแบบนี้แล้วเหรอ คุณกำลังจะบอกว่าให้ผมไปหยิบน้ำในตู้เย็นเองว่างั้น
ก็ใช่นะสิ ฉันไม่ว่าง
อะไรวะ ผมทำงานกลับมาเหนื่อยๆอ่ะ ซี เฮ้ย ทำไมมันถึงสกปรกแบบนี้วะ ซี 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 ทำไมห้องครัวมันสกปรกแบบนั้นน่ะ จานเต็มซิงค์ไปหมดเลยอ่ะทำไมคุณไม่ล้าง
ก็รอคุณมาล้างจานพร้อมกันไงคะ จานพวกนั้นคุณก็ใช้นี่
ผมทำงานกลับมาเหนื่อยๆแต่คุณมาทำนิสัยเสียพูดกับผมแบบนี้เนี่ยนะผมคุยด้วยมองหน้าผมสิ
ฉันก็ทำงานค่ะ คุณไม่ได้ทำงานคนเดียวซะหน่อย
เหรอ แล้วไอ้เงินค่าใช้จ่ายที่ผมให้คุณไปอ่ะ มันไปไหนหมดอ่ะ ถึงขั้นต้องหาเงินเพิ่มเลยเหรอ ฮะ
เงินที่คุณให้มาเนี่ย แค่ฉันซื้อของเข้าบ้าน มันก็หมดแล้ว จะไปพอใช้อะไรล่ะคะ
แค่นี้เนี่ยนะ แค่นี้เนี่ยนะไม่พอ คุณทำแค่นี้ทำมาเป็นบ่น ผมเนี่ยสิทำงานหนัก ไปเช้ากลับค่ำ คุณเคยเห็นผมบ่นอะไรสักคำไหม
ถึงฉันไม่ได้ออกไป แต่ฉันก็ทำงานเหมือนกันนะ
ฟังนะ ได้สิ คุณจะเอาแบบนี้กับผมใช่ไหม คุณจะเล่นสงครามประสาทกับผมงั้นเหรอ ได้ คุณคิดว่าคุณทำแบบนี้แล้วผมจะอยู่ไม่ได้งั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ทำไมมันรกงี้วะ ทำไมพื้นห้องน้ำมันสกปรกงี้วะซี ทำไมห้องน้ำสกปรกอย่างเงี้ย แล้วจะให้ผมอาบน้ำยังไง
ไหนว่าคุณอยู่ได้ไงคะ นี่ผ่านไปไม่กี่วันเองนะ
ผมจะขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะสิ คุณจะไปทำความสะอาดห้องน้ำดีๆได้หรือยัง
ไม่ ตราบใดที่คุณไม่มาช่วย อย่าหวังว่าฉันจะไปทำคนเดียวอะ
ไปทำความสะอาดห้องน้ำเดี๋ยวนี้สิ
ไม่
จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ครั้งนี้ ผมแค่เตือนนะ แล้วถ้ายังมีครั้งต่อไปอยู่ ผมเอาคุณตายแน่สิ รู้เอาไว้ ปิดตาก่อนนะ อย่าเพิ่งแอบเปิดตาล่ะ ถึงแล้ว เปิดได้ แทนแทนแทน ลังรักของเราไงจ๊ะ หึ หึ
นี่บ้านพี่เหรอคะ ทำไมมันสกปรกแล้วก็ขยะแขยงอย่างนี้อะ
ใช่จ้ะ บ้านของพี่เอง แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าพอดเก็บกวาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะสะอาดน่าอยู่เหมือนเดิม
พอดเนี่ยนะทำ
ใช่จ้ะ
พี่ล้อพอดเล่นปะเนี่ย
พี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ พี่พูดจริงๆ
พี่เจเห็นเล็บพอดไหม สวยไหมคะ
แหม สวยสิจ๊ะ แถมยังนุ่มอีกด้วยนะ
ก็ใช่ไงแล้วจะให้พอทำได้ไงอะ
คือยังไงเหรอพอด คือหนูจะมาอยู่ฟรีเหรอ ไม่ได้นะ หนูต้องทำความสะอาดทำงานบ้านด้วย ถ้าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเหม็นอย่างนี้แหละ แต่พอเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะน่าอยู่ไงจ้า
พอดว่าก่อนพี่เจจะหาแฟนเนี่ยหาแม่บ้านก่อนดีกว่าค่ะพอดขอตัวกลับก่อนอะอยู่ไปแล้วไม่สบายตัว
เอาพอส พอสอย่าเพิ่งไปสิจ๊ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ พอสคืออย่างนี้ พอสจ๋า พอส ซี ซี
คุณมาทำอะไรที่นี่ กลับไปซะ
ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณน่ะ
จะพูดอะไรก็รีบพูดมา
ผมขอโทษที่ผมทำแบบนั้นกับคุณไป ตั้งแต่วันนั้นผมก็รู้สึกผิดมาตลอดเลยอะ ผมก็เลยจะมาขอโอกาสจากคุณไงซี คุณให้โอกาสผมนะ ผมสัญญาว่าผมจะดูแลคุณให้ดีกว่านี้ ให้โอกาสผมนะซี
พูดจบแล้วใช่ไหม คุณจำไว้เลยนะ ฉันไม่มีทางให้อภัยคุณเด็ดขาด ทุกอย่างมันพังลงตั้งแต่วันที่คุณทำลายร่างกายฉันแล้ว คุณย่ำยีหัวใจ และร่างกายฉันจนเกินเยียวยาแล้วล่ะเจ คนอย่างคุณไม่ควรได้รับความรัก กลับไปซะ แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีก